และแล้วก็มาถึงข่าวที่เรียกได้ว่าทุกคนรอคอยแล้วกันนะฮะ วันนี้เรามาสรุปข่าว P9D vs ทุกคนในวงการกันดีกว่า เรื่องราวจะเป็นมายังไงก่อนที่เราจะไปเริ่มกันไปเติมพลังกันก่อนดีกว่าครับ
ที่มันมา feat กับผมอะฟรีเข้าใจป่ะ ค่าตัวไอ้เฮียนุ้ยอะที่ผมทำกับมันน่ะ คือฟรีเข้าใจป่ะไม่มีค่าตัวอะไรทั้งนั้น แล้วผมจะบอกให้ เนื้อเพลงเพลงเนี้ยที่จะทำออกมา คือมันจะด่าใครรู้ไหมมันจะด่า Younggu ไอ้เหี้ย มันจะด่าพวก Youngohm ไอ้สัตว์มันจะด่า Younggu ไอ้เหี้ยเนี่ยกูพูดเลยกูพูดได้หมดเลยไอ้สัตว์
สรุปกันง่ายๆเลยฮะถ้าเกิดว่าจะให้เริ่มเรื่องราวจริงๆเนี่ย มันคงจะต้องย้อนกลับไปที่ตัวของ P9D ที่ถ้าเกิดว่าทุกคนเคยฟังเพลง รู้จักหรือว่าเคยได้ยินชื่อ P9D เนี่ย ก็จะรู้ว่าตลอดระยะเวลาปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาจะโพสต์ไม่ว่าจะผ่านแรปแม็กหรือว่าจะเป็นผ่านหน้า Facebook หรือแม็กไปกระทั่งเพลง diss เขาเนี่ยจะทำการด่าทุกคนในวงการ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม โดยที่ตัวปีที่แล้วเนี่ย เรื่องใหญ่ ๆ ที่เราเคย cover ไปเนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องของ Youngohm vs Rap Max ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นตัวก่อกำเนิดคดีของผมกับตัว P9D ด้วยนะฮะ แต่เรื่องนั้นเนี่ยค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ P9D เนี่ยด่าทุกคนไปทั่ว ตลอดเวลาที่ผ่านมาเป็นเวลาหลาย ๆ ปีครับ ล่าสุดเนี่ย Younggu เนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์สดเมื่อประมาณ 4 วันที่แล้วฮะ ด้วยท่าทางเรียกได้ว่าทนไม่ไหว โมโห ในไลฟ์เนี่ยเขาได้ออกมาพูดถ้าจะให้เราสรุปง่ายๆเลยนะ ก็คือทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วที่จะต้องมานั่งโดนด่าแล้วไม่มีใครทำอะไรเลย ที่จะต้องเห็นทุกคนเนี่ยในวงการเนี่ยยอมที่จะโดนด่าทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องจริงก็ตาม
เรายอมมานานแล้วเรานั่งฟังมานาน นั่งฟังที่เขาพูดออกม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 าแล้วเราก็เก็บเราก็เก็บเราก็ยอมเรารู้สึกว่าเรา ไม่ต้องทำอะไรกับคนพวกนี้ดีกว่าเสียเวลาแต่ตอนเนี้ยกูมีเวลากูอยู่บ้านกูอะเสียเวลากับมึงได้ตอนเนี้ยเข้าใจปะ
ไหนจะเรื่องรูปถ่ายแก๊ง AD กับ P9D ที่วันนั้นเนี่ย Younggu ได้กล่าวไว้ว่า Younggu เนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่มีใครใน AD เนี่ยไปขอ P9D ถ่ายรูป จริง ๆ แล้วเนี่ยเป็น P9D ต่างหากที่เขาเนี่ยมาขอ Younggu และเพื่อนๆเนี่ยถ่ายรูปในไลฟ์เนี่ยก็เกิดการโมโหมากฮะเกิดขึ้นในคอมเมนต์เนี่ยอะไรมากมายคำหนึ่งที่ Younggu พูดไว้ก็คือ Younggu เนี่ยได้ท้า P9D เนี่ยส่งสารไปท้า P9D ต่อย 10 Fight 10 Rappers พร้อมบอกว่าอยากจะมีเรื่องก็ได้ หรืออยากจะไม่มีก็ได้ แต่ตอนนี้เนี่ย Younggu ของเราเนี่ยเหลืออดแล้วจริงๆ ที่จะทนให้ทุกคนเนี่ยโดนด่า หลังจากที่ไลฟ์นี้ออกไปได้ไม่กี่วันฮะก็เกิดกระแสมากมายเกิดขึ้นนะทุกคนในวงการเนี่ยที่เคยโดนด่าไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยก็เริ่มออกมาโพสต์ Facebook เข้าข้าง Younggu เรียกได้ว่าทั้งวงการเนี่ยทนไม่ไหวแล้วแหละเหตุการณ์ก็ดูจะแย่มากฮะสำหรับฝั่ง P9D เรื่องนี้ก็เลยทำให้ P9D เนี่ยออกมาไลฟ์สดในคืนคืนหนึ่งซึ่งในไลฟ์สดนั้นเนี่ยเขาได้บอกว่าเขาจะแถลงการทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องแรปไปยันเรื่องการเมืองและก็เป็นไลฟ์สดที่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้เปิดแอร์อีกด้วยเพราะเหงื่อออกเยอะมากเลยในไลฟ์สดนั้นนะฮะ P9D เนี่ยเรื่องแรกได้พูดไว้ถึงเรื่องเกี่ยวกับรูปถ่ายเขาบอกว่ารูปถ่ายนั้นเนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนขอถ่ายคนอื่นที่อยู่กับเขาแล้วก็แฟนเขาน่ะขอถ่ายนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขายังรู้สึกว่าการที่ Younggu หรือใครหลายๆคนเนี่ยออกมาด่าเขาเนี่ยน่าจะเรื่องที่ผิดเพราะว่าวันนั้นที่ถ่ายรูปเนี่ยก็รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยได้ดูดบุหรี่แล้วก็คุยกันก็นึกว่าจะหายโกรธแล้วหารู้ไหมที่ไหนได้การคุยกันดูดบุหรี่ตัวเดียวไม่สามารถทำให้คุณที่ด่าพ่อล่อแม่ ในเพลงในโพสต์ และก็ทำให้คนเนี่ยมารุมด่าเนี่ยไม่สามารถทำให้คนหายโกรธได้เป็นไปไม่ได้เลยจริงๆพอหลังจากนั้นเนี่ยในไลฟ์สดเขายังได้บอกอีกว่าถ้าเกิดว่า Younggu ต้องการจะต่อยกับเขาเนี่ยเอาเงินมา6ล้านบาทโอนมาก่อน3ล้านหลังจากนั้นอีก3ล้านค่อยโอนตามมาเรื่องนี้เนี่ยก็ดูจะงงไปหน่อยเพราะหลังจากที่เขาพูดเรื่องนี้เนี่ยเขายังได้โยงมาถึง Warpgvng Petersmoke และ Maya ของเรานั่นเองที่ P9D เนี่ยได้พูดไว้ว่า Maya เนี่ยได้พาเซนเจเอสและ Petersmoke เนี่ยไปดักเขาที่งานแห่งหนึ่งแต่ผมบอกเลยฮะในเรื่องความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวผมเนี่ยอยู่ที่บ้านนะผมไม่ได้ไปไหนเลยวันนั้นเนี่ยเรื่องมันเกิดขึ้นหลังจาก Petersmoke และก็เซนเจเอสของเราเนี่ยอยู่บ้านด้วยความงงๆแล้วก็เห็นว่าผมเนี่ยโดนคนรุมด่าเรื่องที่ผมเนี่ยไปแชร์รูปแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิเพราะในไลฟ์สดนี้ P9D ก็พูดไว้เองว่าตัวผม Maya เนี่ยเป็นคนเอารูปที่เขาถือบ้องหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมาลงในเฟซเพื่อปั่นกระแสเพื่อยุยงให้คนเกลียดเขาซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยรูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่ถูกแชร์กันในกลุ่มแก๊งกลุ่ม Facebook ของชาว Warpgvng นะฮะซึ่งผมก็แค่กดแชร์ออกมาซึ่งตอนที่ผมกดแชร์ออกมาเนี่ยรูปนี้ก็เริ่มเป็นกระแสคนกดไลค์กันเต็มไปหมดเป็นพันแล้วผมมั่นใจว่าเรื่องนี้เนี่ยคนที่อยู่ในกลุ่มแก๊งและทุกคนเป็นพยานได้อย่างแน่นอนฮะอย่างที่2ก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าวันนั้นผมไม่ได้ไปหลังจากที่ Petersmoke และเซนเจเฮดเห็นว่าคุณ P9D เนี่ยออกมาใส่ร้ายว่าผมเนี่ยเอารูปเขาไปประจานแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยโดนด่ากระจายเลยฮะผมก็เซ็งเหมือนกันที่อยู่ดีๆก็โดนด่า Petersmoke และเซนเจเอสก็เลยโมโหแล้วก็ไปด้วยตัวของเขาเองซึ่งผมอยู่บ้านฮะและในไลฟ์ P9D เนี่ยก็ได้บอกไว้ว่าผมเนี่ยอยู่ข้างล่างแล้วก็คอยโทรศัพท์กำกับให้ Petersmoke และเซนเจเอสทำอะไรก็ไม่รู้ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาเอาความคิดมาจากไหนนะฮะและส่วนเรื่องรูปก็อย่างที่ผมอธิบายไปต่อจากเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ยังได้พูดอีกหลายเรื่องฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้ศิลปินกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้เซ็นสัญญากับยับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนคุยกับนีโน่พี่นีโน่ของเรานั่นเองนอกจากนั้นเรื่องที่น่าจะเป็นเรื่องตื่นเต้นก็คงจะเป็นเรื่องที่เขาได้อธิบายเรื่องของ Bazooka ฮะคนที่เขาเคยโปรโมทว่าอยู่ทีมเดียวกับเขาแต่ก็แตกกันไปเพราะดูเหมือนจะเป็นเรื่องเงินไม่ว่า P9D จะพูดอะไรก็ตามฮะในไลฟ์สดนั้นเรื่องมันก็กลับตาลปัตร เพราะหลังจากที่ P9D ไลฟ์สดได้เพียงแค่วันเดียวฮะ Bazooka ของเราที่ P9D พูดถึงเนี่ยก็ได้ออกมาแคปแชทกว่าเรียกได้ว่า 49-50 แชทเนี่ยที่ทั้งหมดเนี่ยหลักฐานทั้งหมดผมจะลงเป็นลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเพราะผมอาจจะไม่สามารถเอาลงมาให้ได้จริงๆเพราะผมเนี่ยจะโดนฟ้องนั่นเองฮะ Bazooka เนี่ยได้เอาแชทมาลงแชททั้งหมดเนี่ยก็เป็นแชทที่เขาคุยกับ P9D แต่เพียงคนเดียวเลยเป็นแชทที่เขาเนี่ยโอนเงินไปให้ P9D โอนเงินไปให้โอนเงินไปให้และ P9D เนี่ยก็เอาไปทำห้องอัดซึ่งสัญญากันไว้ว่าเขาจะคืนเงินให้จากกำไรจากห้องอัดนั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเท่าที่ผมเนี่ยปะติดปะต่อเรื่องที่ P9D กับที่ Bazooka ลงเนี่ยเรื่องมันน่าจะเป็นว่าหลังจากที่เขาทำได้สักพักหนึ่งฮะ P9D เนี่ยก็ยังไม่ได้คืนเงินอะไรให้เลยส่วนตัว Bazooka ก็โอนเงินมาให้พัฒนาห้องไปเรื่อยๆมันถึงจุดหนึ่งที่ P9D เนี่ยเหมือนจะจับได้ว่า Bazooka เนี่ยเอา P9D เนี่ยไปด่ากับรุ่นน้องคนอื่นๆน่าจะเป็นเรื่องที่ P9D เนี่ยเอาเงิน Bazooka ไปแล้วก็ Bazooka ไม่เห็นจะได้เงินอะไรคืนเลยเป็นผมผมก็อาจจะบ่นก็ได้นะอันนี้ถามตัวเองดูความเห็นส่วนบุคคลนั่นแหละฮะหลังจากที่ P9D ของเราได้รู้ว่า Bazooka เนี่ยเอาตัวเองไปด่ากับคนอื่น P9D ก็ได้เหมือนกับว่าจะหักฮะจะพยายามชวน Bazooka เคลียร์ว่าจะเอายังไงโดยที่การเคลียร์เนี่ย P9D บอกว่า P9D จะขายอุปกรณ์ห้องอัดทั้งหมดแล้วก็จะทยอยคืนเงินให้ซึ่งแชทนั้นก็เป็นการคุยกันไปกันมา Bazooka ก็ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันนะฮะก็ซื้อข้าวไปให้ซื้อเสื้อผ้าไปให้แต่จนตอนจบแล้วเนี่ยสรุปว่าเหมือนกับว่า P9D เนี่ยจะไปขอทยอยคืนเงินครึ่งหนึ่งก่อนซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าเงินครึ่งหนึ่งนั้นคือหรือยังเพราะในแชทนั้นอะยังไม่มีหลักฐานว่า P9D คืนเงินเลยแม้แต่นิดเดียวฮะนอกจากนั้นเรื่องที่น่าจะเป็นเรื่องตื่นเต้นก็คือในแชทของ Bazooka เนี่ย P9D ของเราเนี่ยได้ไปชื่นชมฮะบอกว่าเพลง Bazooka เนี่ยเพราะมากเลยดีมากเลยดีกว่าเพลงของไอ Youngohm อีกแล้วเขาก็ได้ด่า Youngohm นะฮะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คงจะไม่แปลกฮะที่เรื่องนี้จะเกิดขึ้นเพราะหลังจากที่ P9D เนี่ยด่า Youngohm อีกหนึ่งครั้ง Youngohm ของเราก็ได้ประกาศว่าจะลงเพลง diss พร้อมทั้งออกมากับเพลง diss ที่ชื่อว่าโตไปไม่นุ้ยซึ่งเพลงนี้เนี่ยขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของ YouTube ไปแล้วในขณะนั้นฮะทุกคนก็กำลังตื่นเต้นว่าไอ้ยาชาชาชาเชยงานนี้มันจะต้องมีการ diss กลับมาแน่นอนเลยแหละวัยรุ่น P9D ของเราฮะก็ได้โพสต์ status ที่ทุกคนรอคอยลงใน Facebook เขาได้บอกไว้ว่าเย็นพรุ่งนี้เจอกันกับเพลงใหม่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 ท่ามกลางความตื่นเต้น 24 ชั่วโมงผ่านไปทุกคนกำลังรอคอยกับเพลง diss ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนว่ามันจะต้องเป็นเพลงที่ตื่นเต้นมากๆทันใดนั้นเองฮะ P9D ลงเพลงรักเฉยเลยทุกคนงงให้กำลังใจและผมก็เลยไม่รู้ว่าจะรายงานข่าวต่อไปยังไงดีเพราะว่าเรื่องนี้ก็คงจะต้องรอคอยกันต่อไปฮะเพื่อนๆคิดว่ายังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนเราเจอกันในคลิปหน้าแกงพี่